นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ท่านผู้ฟังเดี๋ยววันนี้จะเล่านิทานชาดก เรื่องเก่าๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะครับเศรษฐีขี้เหนียวครับ เรื่องนี้คิดว่าดีมีประโยชน์สำหรับคนรุ่นใหม่เป็นอย่างยิ่ง เศรษฐีขี้เหนียวครับ ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ มีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สมบัติถึง80โกฏ อยู่มาวันหนึ่งเศรษฐีคนนี้ก็มองดูสมบัติของตัวมันเยอะแยะมากมาย เสร็จแล้วก็คิดว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่มากมายเวลาเนี่ย เราคงจะได้มาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลแต่อดีต ชรอยว่าชาติก่อนก่อนนี้เราคงจะเคยทำบุญไว้มากมาย เพราะฉะนั้นเราควรจะทำบุญอีก ทำบุญอีกให้เต็มที่เพื่อจะได้รับผลที่ดีต่อไปในอนาคต เกิดไปชาติหน้าเราก็จะได้ รวยอีกว่าอย่างนั้นพอคิดอย่างนี้แล้วก็เลยทำการสร้างโรงทานไว้6แห่ง ที่ประตูพระนคร4แห่งทุกทิศเลย แล้วก็กลางพระนครอีก1แห่งแล้วที่ประตูบ้านตัวเองอีกแห่งหนึ่งทั้งหมด6แห่งด้วยกัน แล้วก็ทำการบริจาคทรัพย์ให้เป็นทานวันละ600,000นะ ทำการบริจาคทานอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งสิ้นอายุ เมื่อเวลาจวนจะสิ้นอายุสังขารท่านเศรษฐีก็สั่งพวกลูกๆของตัวไว้ว่า พวกเจ้าเนี่ยจงอย่าตัดธรรมเนียมการให้ทานของเราเสียนะ ตระกูลของเราเนี่ยจะเป็นตระกูลของ คนใจบุญสุนทานเพราะฉะนั้นรักษาชื่อเสียงในเรื่องนี้ไว้ พอสั่งสอนอย่างนี้แล้วแกก็ตาย ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์เป็นท้าวสักกะเทวราชอยู่บนดาวดึงส์ สำหรับบุตรที่รับมรดกนั้นพอเศรษฐี ผู้เป็นพ่อตายไปแล้วตัวก็ทำการบริจาคทานสืบต่อมานะ คนที่หนึ่งนี่ตายไปก็ได้เกิดเป็นจันทเทพบุตร หลังจากนั้นผู้ที่สืบเชื้อสาย ต่อมาก็รักษาประเพณีของวงตระกูลด้วยการให้ทาน ตลอดกาลเป็นนิจ แล้วพอตายก็ได้ไปเกิดคนที่สองนี่ไปเกิดเป็นสุริยะเทพบุตร มาตลีเทพบุตรแล้วก็ปัญจสิขะเทพบุตรตามลำดับ ทีนี้พอมาถึงรุ่นของโกศยะเศรษฐี นะลูกของปัญจสีขะเทพบุตรนี่ แกไม่ได้ทำตามเยี่ยงอย่างของบรรพบุรุษไม่เพราะว่าใจเกิดความตระหนี่ทีเหนียว เพราะคิดว่า ปู่เราพ่อเรานี่โง่สิ้นดีเลย ทรัพย์สมบัติแสวงหามาได้ยากยากยากเอามาให้คนอื่นทำไม ไม่เอาอะเราไม่ให้เราจะรักษาทรัพย์สมบัติของเราไว้จะไม่ยอมให้ใครเป็นอันขาด เรื่องอะไรจะมาเอากันง่ายๆเสร็จแล้วแกก็ให้รื้อโรงทานทั้ง6แห่งเสีย นะ ครั้งนั้นพวกกระยาจกก็ไปประชุมร้องทุกข์กันที่ประตูบ้านเศรษฐี เสร็จแล้วก็บอกว่าข้าแต่มหาเศรษฐี ขอท่านจงอย่าทำลายวงประเพณีที่ท่านเคยให้ทานเลยตระกูลของท่านเคยให้ทานมาตั้งแต่ไม่รู้ว่ากี่ชั่วคนแล้ว ทำไมถึงจะเลิกเสียล่ะ ถึงแม้ยาจกเหล่านั้นจะพากันร้องทุกข์ยังไงก็ตามแต่เศรษฐีก็ไม่ได้ฟังถ้อยคำของคนเหล่านั้นล่ะ แล้วก็อาศัยเหตุที่เศรษฐีเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ก็ให้คนคอยห้ามไม่ให้ยาจกคนใดคนหนึ่งไปกล้ำกลายหน้าบ้านของตัวได้พวกยาจกก็เลยไม่กล้าไปที่ประตูบ้านเศรษฐีนั่นอีก ตั้งแต่โกศยะเศรษฐีตั้งหน้าตั้งตารวบรวมทรัพย์สมบัติ ไม่ยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่งบริจาคหรือว่าใช้สอยอะไรเลย มีแต่ก็จะรวยขึ้นรวยขึ้นตัวเองกับลูกเมียบ่าวไพร่กรรมกรก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างปอนๆถึงแม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็ไม่เอามาใช้เพราะหวงเพราะขี้เหนียว ใช้ชีวิตเยี่ยงคนขัดสนจนยากก็นับว่าเป็นเวรเป็นกรรมไปอีกแบบหนึ่ง คนที่ร่ำรวยด้วยโภคะสมบัติแต่กลับไม่ยอมใช้จ่ายทรัพย์ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตัว เยี่ยงเศรษฐีผู้นี้ พระท่านบอกว่าอาจจะเกิดจากกรรมแต่อดีตที่เคยทำบุญทำทานแล้วก็เกิดความเสียดายทรัพย์ขึ้นมาในภายหลัง คนที่ทำบุญให้ทานไปแล้วและมาเกิดความเสียดายขึ้นมาในภายหลังนี้ อย่างเนี้ย เวลากรรมให้ผล จะทำให้ตัวได้มีโอกาสเกิดในตระกูลของเศรษฐีด้วยอำนาจแห่งทานที่เคยบริจาคเอาไว้ แต่เพราะอำนาจแห่งอกุศลจิตที่ให้ไปแล้วเกิดความเสียดายภายหลัง ทำให้ถึงแม้จะมีทรัพย์มากมายแค่ไหนก็ไม่อยากจะใช้จ่ายทรัพย์นั้นให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตัว ยอมทนอดทนอยากใช้ชีวิตเหมือนกับคนไร้ทรัพย์อย่างนั้น ข้อนี้จึงเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำบุญทำทานสิ่งใด ก็ควรจะทำใจ ทำเจตนาของเราให้บริสุทธิ์หมดจดทั้งสามขณะคือ ก่อนให้ก็มีความดีใจที่จะได้บริจาคทาน ขณะให้ทานอยู่จิตใจก็เบิกบานแช่มชื่นและหลังจากที่ให้ไปแล้ว ก็ไม่นึกเสียดมเสียดายในทรัพย์ที่ได้บริจาคไป การเจตนาไว้อย่างนี้ ชื่อว่าตั้งเจตนาไว้บริสุทธิ์ทั้งสามขณะ เมื่อบุญนั้นให้ผลในชาติไหนก็ย่อมส่งผลให้อย่างเต็มที่คือทำให้เกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่งด้วย แล้วก็สามารถใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวได้อย่างเต็มที่ด้วย ถ้าเวลาทำบุญให้ทานไปแล้วเกิดความเสียดายภายหลังเดี๋ยวจะเป็นอย่างเศรษฐีในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้อยู่ต่อมาวันหนึ่งเมื่อโกศยะเศรษฐีขี้เหนียวคนนี้ จะไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตก็ชวนเศรษฐีซึ่งเป็นสหายให้ไปด้วยกัน จะเดินไปชวนเขาที่บ้าน ตอนที่ไปชวนเขาที่บ้านน่ะเศรษฐีสหายกับบุตรภรรยาเขากำลังนั่งกินข้าวปายาสกันอยู่พอดี พอเห็นโกศยะเศรษฐีเดินเข้าไปเขาก็ลุกเชื้อเชิญให้เข้าไปนั่งแล้วก็เชิญให้กินข้าวปายาสด้วยกัน ทั้งๆที่ใจอยากจะกินข้าวปายาสใจจะขาด เพราะของดีๆอย่างนี้ตัวเองไม่ค่อยเคยซื้อมากินหามากินหรอกมันแพง โกศยะเศรษฐีถึงแม้จะอยากแสนอยากก็สู้ทนนั่งกลืนน้ำลาย แต่ไม่ยอมกินตามคำเชื้อเชิญทั้งนี้ก็เพราะคิดว่าถ้าเราไปกินของเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ต้องไปกินของเรามั่งแล้วเรามาบ้านเขาคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาเกิดไปกินของเราแล้วเขาเอาลูกเอาเมียไปด้วยทั้งสามคนอย่างเงี้ย เราขาดทุนแย่เลย แล้วทรัพย์ของเราก็จะหมดเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ด้วย แต่เมื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจโกศยะเศรษฐีก็แกล้งตอบไปว่าเพิ่งกินมาตะกี้นี้เองยังอิ่มอยู่เลยเนี่ยพอกินก็มาเนี่ย เชิญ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 ท่านตามสบาย พอเสร็จจากการบริโภคข้าวปายาสเสร็จก็พากันไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต เวลากลับจากเฝ้าโกศยะเศรษฐีเดินมาก็นึกไปพลาง เราอยากกินข้าวปายาสเสียเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยวถ้าเรากลับบ้านแล้วเราไปบอกใครคนใดคนหนึ่งในบ้านเราว่าเราอยากจะกินข้าวปายาสไอ้พวกคนในบ้านมันก็จะพลอยอยากกินไปกับเราด้วย แล้วถ้าเราทำกินนะโอ้ยตายจะเปลืองขนาดไหนเนี่ย สิ้นเปลืองหมดข้าวหมดของไปเป็นอันมากไม่เอาอย่าบอกใครดีกว่า คิดอย่างนั้นแล้วแกก็สู้เดินอดกลั้นความอยากไปจนกระทั่งถึงบ้านของตัวแล้วเข้าไปนอนทนหิวอยู่โดยไม่ยอมปริปากบอกใคร ฝ่ายภรรยาเห็นผัวทำท่าแปลกๆแล้วก็เข้าไปถามพี่เป็นอะไรอะนอนคลุมโปงอะ เปล่าไม่ได้เป็นอะไรอะ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อว่า พี่ไม่เป็นอะไรอะพี่ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ถูกพระราชา กริ้วมาเหรอถึงได้มานอนซึมอยู่อย่างเงี้ยเปล่าอะ ถ้าอย่างนั้นพวกลูกๆคงจะมาล่วงเกินท่านหรือยังไงเปล่าอะ อ้าวถ้าอย่างนั้นคงจะนึกอยากจะกินอะไรสักอย่างแล้วมั้งท่าพอถามเขาอย่างนี้มันจี้ถูกใจดำเนี่ยเศรษฐีนิ่งเลย นิ่งใช้ความคิดสักพักว่าควรจะพูดดีไม่พูดดี เสร็จแล้วก็ตัดสินใจบอกเมีย มันอยากจะกินน่ะแต่ว่าไม่อาจจะบอกใครให้รู้ อ้าว ไม่บอกคนอื่นก็บอกข้าสิข้ารับรองจะไม่ไปแพร่งพรายใครรู้เป็นอันขาดเลย โกศยะเศรษฐีฟังอย่างนั้นก็เบาใจก็เล่าเรื่องนับตั้งแต่ไปเห็นเพื่อนกินข้าวปายาตแล้วก็นึกอยากจะกินแต่ไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวจะสิ้นเปลืองทรัพย์ ภรรยาฟังถ้อยคำของโกศยะเศรษฐีอย่างนั้นก็นึกขำอยู่ในใจ เสร็จแล้วก็เอ่ยปากบอกว่าพระโธ่เอ๋ยท่านพี่ ท่านยากจนนักเหรอ ถึงได้มานอนทนอดทนอยากคลุมโปงคลางเป็นนกถือๆอยู่อย่างเงี้ย นี่ เรื่องข้าวปายาตนี่นะ อย่าว่าแต่ท่านผู้เดียวเลยฮะ ที่ข้าจะหุงให้ท่านกินเนี่ยถึงประชาชนในพระนครนี้ทั้งหมดจะมารวมมันกินข้าวปายาตในบ้านของเรา ข้าก็รับอาสาจะหุงให้พอเลี้ยงคนทั้งเมืองเลยก็ยังได้ โกศยะเศรษฐีฟังคำพูดภรรยาอย่างนี้เหมือนถูกตีหัวด้วยไม้ค้อน เขาบอกภรรยาบอกว่าอ๋อก็ได้อะสิเธอมันเศรษฐีนี่ถึงได้คิดเลี้ยงคนทั้งเมืองฉันน่ะไม่เอาด้วยหรอกสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ ภรรยานี่รู้ใจ ว่าสามีเนี่ยขี้เหนียวขนาดไหน ก็เลยเอาใจ ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันพูดเล่น เราไม่ต้องเลี้ยงคนทั้งเมืองหรอกถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงแค่คนที่อยู่ถนนเดียวกันกับเราแค่นั้นแหละท่านว่าดีไหมอะไรนะ แล้วพวกชาวบ้านเหล่านั้นเขาก็มีกินมีอยู่กันแล้วแล้วจะไปเลี้ยงว่าทำไมอีก ถ้าอย่างนั้นก็เลี้ยงเฉพาะบ้านใกล้เรือนเคียงของเราก็แล้วกันบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่เห็นจะต้องมีความจำเป็นต้องไปเลี้ยงเขาเลยปากไม่ค่อยดีอิ่มก็ดีไม่อิ่มก็นินทา เอา ถ้าไม่ให้เลี้ยงกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง ข้าก็จะหุงให้เลี้ยงกันเฉพาะหมู่ญาติของเราเท่านั้นญาติของเราอะไปเลี้ยงมันทำไมญาติปะโต ไปเลี้ยงมันดิเพราะพวกญาติเห็นเรามีของดีๆกินทีเนี้ยมันก็มากันเรื่อยแหละ อ่ะ ท่านไม่ให้เลี้ยงหมู่ญาติข้าก็จะหุงข้าวปลายาตให้เฉพาะท่านกับข้ากินกันสองคนเท่านั้นแหละ แล้วเธอเป็นอะไรป่วยเป็นอะไรถึงจะต้องกินข้าวปลายาตด้วย ในเมื่อเธอไม่เป็นอะไรเธอก็ไม่ควรกินเพราะมันสิ้นเปลืองข้าวของไปโดยใช่เหตุไอ้ที่ฉันอยากจะกินนี่หมายถึงว่าฉันจะกินคนเดียว ถูกเข้าท่านี้ เมียไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เอาล่ะพี่ถ้าอย่างนั้นจะหุงเฉพาะให้ท่านกินคนเดียวเท่านั้นแหละท่านจะเห็นเป็นประการใดเอาดีสิเห็นเป็นดีดีดียิ้มแก้มแทบแตกเชียว แต่ว่าเดี๋ยว อย่าได้หุงในบ้านนี้เป็นอันขาดเชียว ทำไมอ่ะกลิ่นของมันจะทำให้ พวก คนที่อยู่กับเราเนี่ยมันนึกอยากจะกินขึ้นมาด้วยเดี๋ยวพอฉันจะกินนะมันก็มานั่งเสนอหน้ากันสลอนแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ ฉันก็ต้องแบ่งให้มันกินนะดิเอาอย่างนี้ดีกว่าเธอจงเตรียมเครื่องครัวสำหรับหุงข้าวปลายาตนะเดี๋ยวเราจะไปหุงกันในป่าให้มันไกลๆคนหน่อย ฝ่ายภรรยาก็ทำตามโดยไม่ได้ขัดขืนคำสั่งแต่ประการใด เสร็จแล้วก็จัดแจงเตรียมข้าวเตรียมของสำหรับที่จะได้ไปหุงข้าวปลายาตกินกันเองในป่าครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาเล่าเรื่องเศรษฐีขี้เหนียวกันต่อ โกศยะเศรษฐีก็ใช้ให้คนใช้หอบหิ้วสิ่งของเหล่านั้น เตามั่งกระสอบข้าวมั่งออกไปในป่า พอไปถึงที่จะหุงแล้วก็ไล่คนใช้ไปอยู่ซะที่อื่นไม่ให้มายุ่ง ส่วนตัวของโกศยะเศรษฐีก็จัดทำที่หุงขึ้นตั้งเตาจะหุงข้าวปายาสโดยไม่ให้ใครรู้เห็น แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้รอดพ้นจากสายตาของผู้รู้เห็นไหมเพราะว่าเวลานั้น ท่านท้าวสักกะเทวราชซึ่งเป็นต้นตระกูลของโกศยะเศรษฐีก็ทอดพระเนตรดูทิพยสมบัติของพระองค์ มองไปมองมา ก็คิดว่าเอ๊ะเนี่ยเราได้มาเป็นเทวดานี่ เราได้เพราะเราทำอะไรหนอ พอทรงรำพึงอย่างนี้ก็ทรงทราบด้วยญาณว่าได้เพราะว่าทำบุญนะสมัยเมื่อเกิดเป็นเศรษฐีอยู่ในกรุงพาราณสี เสร็จแล้วท่านก็สอดส่องทิพเนตรว่า ผู้ที่สืบทอดมรดกต่อจากเราไปเกิดที่ไหนกันบ้าง ก็ทรงเห็นว่า บุตรของเราได้เกิดเป็นจันทะเทพบุตรหลานของเราได้เกิดเป็นสุริยะเทพบุตรเหลนของเราได้เกิดเป็นมาตลีเทพบุตร แล้วก็ผู้สืบมรดกต่อไป ได้เกิดเป็นปัญจสิขะเทพบุตร ส่วนผู้ที่สืบทอดต่อจากปัญจสิขะเทพบุตรเวลานี้มันยัง เป็นคนอยู่ในโลกมนุษย์ อ้าว เอ๊ะนี่มันตัดวงประเพณีการให้ทานของเราเสียแล้วนี่ โอ้ในเมื่อเขาตัดประเพณีอันนี้ เขาต้องไปเกิดในนรกแน่ๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราควรจะลงไปให้โอวาทสั่งสอนเขา ให้เขาได้ทำบุญสุนทานอย่างที่เราเคยทำมา พอดำริอย่างนี้แล้วก็ตรัสเรียกเทพบุตรทั้งสี่องค์มาพร้อมกัน แล้วก็ตรัสสั่งบอกว่าพวกลูกๆทั้งหลาย เดี๋ยวเราจะต้องไปสู่โลกมนุษย์พร้อมกัน เพราะเวลาเนี้ย เจ้าโกศยะเศรษฐีมันตัดวงผู้บำเพ็ญทานของเราเสียแล้ว มันรื้อโรงทานของเราหมดเลย แล้วพวกขอทานก่อม็อบมันก็ยุหมาไล่กัด ทรัพย์สมบัติที่มีนะไม่ได้เป็นประโยชน์แก่เขาและคนอื่นๆเลย บัดเนี้ย เขาต้องการที่จะกินข้าวปลายาตมันออกไปหุงข้าวปลายาตกินในป่าคนเดียวด้วยความขี้เหนียว เพราะว่าถ้าหากว่ามันหุงในบ้านมันกลัวคนอื่นจะกินด้วย เพราะฉะนั้นพวกเรา จะต้องไปสั่งสอนให้มันรู้จักผลแห่งการให้ทานกันซะหน่อย เอาอย่างนี้พวกเราควรจะเข้าไปขอข้าวปลายาตกับมันโดยลำดับไป คือพวกเราควรจะเนรมิตตนเป็นพวกพราหมณ์แล้วก็ทยอยกันเข้าไปขอ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปก่อนเข้าไปพูดกับมัน แต่ถ้าพูดแล้วไม่ฟังแล้วเราค่อยรุมอัดมัน ว่าแล้วท้าวสักกะเทวราชตรัสอย่างนี้แล้วก็พาเทพบุตรทั้งสี่เสด็จลงมาจากสวรรค์ในทันใด เมื่อลงมาถึงโลกมนุษย์ ท้าวสักกะเทวราชก็เนรมิตตนเป็นพราหมณ์เข้าไปขอข้าวปายาสกับเจ้าโกศยะเศรษฐีเป็นคนแรก โกศยะเศรษฐีส่ายหน้าดิกเลย ข้าวปายาสของข้าเนี่ยจะไม่มีการซื้อไม่มีการขายไม่มีการให้ใครด้วยเพราะของเหล่านี้มีนิดหน่อยหาได้ยาก มันไม่พอสำหรับคนสองคนหรอกมันพอสำหรับข้าคนเดียว ลำดับนั้นท้าวสักกะเทวราชในร่างของพราหมณ์แปลงก็บอกว่าเดี๋ยวข้าพเจ้า จะอ่านโคลงสรรเสริญให้ท่านฟังสักอย่างหนึ่งขอท่านจงฟังเถอะโอ้ยไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละไม่ฟังไม่ฟัง ต้องการจะให้ท่านไปจากที่นี่เท่านั้นแหละ อย่าไปนั่งตรงนั้น ไปไกลๆหน่อยอย่าไปนั่งใกล้ๆหม้อข้าวข้าไม่สบายใจถึงแม้โกศยะเศรษฐีจะกล่าวห้ามยังไงพราหมณ์แปลงก็ไม่ฟัง ก็กล่าวคำสรรเสริญเป็นโคลงมีความว่าดูก่อนท่านผู้เป็นวงโกศยะ เมื่อมีผู้ขอแล้วนะถ้ามีของน้อยก็ควรให้ตามน้อย ถ้ามีพอปานกลางก็ให้พอปานกลางถ้ามีมากก็ควรให้มาก ที่จะไม่ให้เสียเลยนั้นย่อมเป็นการไม่สมควร เราขอบอกท่านว่าท่านจงให้ทานด้วยแล้วจงบริโภคเองด้วย จงก้าวขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า ธรรมดาผู้กินคนเดียวย่อมไม่มีความสุขหรอกโอ้ยแต่ข้ามีความสุขอะฮะ นี่พราหมณ์ แต่ว่าบทกลอนที่ท่าน กล่าวตะกี้เนี่ย มันเพราะดีเหมือนกันอ่ะนั่งลงเดี๋ยวพอข้าวปลายาสุกนะจะแบ่งให้นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ นิดหน่อย พราหมณ์แปลงก็นั่งลงตามคำเชื้อเชิญของเศรษฐีเพื่อจะรอรับข้าวปายาส หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าจันทเทพบุตรสุริยะเทพบุตรมาตุลีเทพบุตรและปัญจสิขะเทพบุตร ก็แปลงเป็นพราหมณ์เหมือนกันเข้าไปขอข้าวปายาสกับเศรษฐีด้วยวิธีเดียวกับที่ท้าวสักกะทำ5 คนและทีนี้ โกศยะเศรษฐีพอเห็นว่ามีพราหมณ์มาขอข้าวปายาสเยอะแยะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตัวก็ทอดถอนใจใหญ่แต่ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องฝืนใจเอาแต่อย่างนั้นก็ท่านนั่งคอยก่อนแล้ว เดี๋ยวจะแบ่งข้าวปายาสให้ท่านคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวพวกท่าน ไปเก็บใบไม้มาคนละใบนะเราจะแบ่งข้าวปายาสให้คนละเล็กคนละน้อยใส่ในใบไม้ให้ของมันมีน้อย พราหมณ์แปลงทั้งห้าก็เหยียดมือออกไปเก็บเอาใบไม้มา ด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์ พอเศรษฐีเห็นใบไม้นั้นโอ๊ยตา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 ย ทำไมไปเอาใบตองมาแล้วมันใหญ่เกินไป เอาใบกะเพราสิใบพริกก็ได้ใบโหระพาก็ได้ฮะไปเอาใบตองมามันไม่พอไม่มีจะใส่แล้วมันใหญ่เกินไป ไม่มีข้าวปายาสเยอะขนาดนั้นหรอกไปเอามาใหม่เถอะ พอพราหมณ์แปลงทั้งห้าลุกขึ้นไปเก็บใบไม้ขนาดเล็กมาส่งให้ ปรากฏว่าใบไม้เหล่านั้นก็มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทั่งเท่ากับใบตองเหมือนกันทุกใบเลย เศรษฐีก็ตัดใจตักข้าวปายาสใส่ลงบนใบไม้ในคนละทัพพีจนครบทั้งห้าคน แต่ปรากฏว่าข้าวปายาสในหม้อเศรษฐีก็ยังเต็มหม้ออยู่ตามเดิม เศรษฐีเห็นเป็นอัศจรรย์รีบเอามือปิดปากหม้อเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเห็นว่าข้าวยังอยู่เยอะเพราะตัวเองบอกเขาว่าข้าวจะหมดแล้วตักไปให้นิดหน่อย เวลานั้นปัญจสิขะเทพบุตรก็ลุกขึ้นแปลงกายเป็นสุนัข แล้วก็ไปยืนถ่ายปัสสาวะอยู่ตรงข้างหน้าเศรษฐี ปัสสาวะมันก็กระเด็นไปถูกหลังมือเศรษฐีก็ต้องลุกไปจากหม้อข้าวเพื่อจะไปหาน้ำล้างมือ ทีนี้เจ้าสุนัขแปลงตัวนั้นก็เลยแกล้งมาถ่ายปัสสาวะลงในหม้อข้าวเศรษฐีเลย พอเศรษฐีหันมาเห็นเขาก็เกิดความเดือดดาลสุดที่จะระงับก็คว้าไม้ไล่ตีสุนัขแปลงนั้น แต่ว่าสุนัขก็กลับแปลงกายให้ใหญ่โตแล้วไล่ฟัดเศรษฐีจนถอยร่นไม่เป็นท่า เศรษฐีก็เกิดกลัว กลัววิ่งเข้าไปหาพราหมณ์แปลงก็ร้องขอความช่วยเหลือ พวกพราหมณ์นั้นก็แกล้งทำเฉยเสียแล้วก็พากันเหาะหนีขึ้นไปอยู่บนอากาศ พอเศรษฐีเห็นเหตุการณ์อันประหลาดอย่างนั้นก็ถามว่าเอ๊ะ พวกท่านนี่ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดานี่ทำไมเหาะได้อ่ะฮะ ท่านเป็นใครกันแน่ขอได้โปรดบอกข้าพเจ้าหน่อยเถอะ ท้าวสักกะเทวราชท่านก็ตอบว่าผู้นี้คือจันทเทพบุตร ผู้นี้คือสุริยะเทพบุตรผู้นี้คือมาตลีเทพบุตร สุนัขที่เห็นนั้นที่แท้ก็คือปัญจสิขะเทพบุตรพ่อของท่านนั่นแหละ ส่วนตัวเราคือท้าวสักกะเทวราชผู้ครอบครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพบุตรเหล่านี้ล้วนได้เสวยความเป็นทิพย์อยู่ด้วยความสุขตลอดเวลา พอตื่นจากนิทราก็ได้ฟังแต่เสียงดุริยางค์ดนตรีขับกล่อมอยู่รอบข้าง ขึ้นชื่อว่าความลำบากยากเข็ญอย่างที่เห็นกันอยู่ในโลกมนุษย์นี้ไม่มีบนสวรรค์เลย เศรษฐีฟังถ้อยคำท้าวสักกะเทวราชอย่างนี้แล้ว ก็กราบทูลต่อไปว่า เนี่ยข้าแต่ท่านเทวดาพวกท่านได้เคยสร้างกุศลอะไรไว้ถึงได้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์ขนาดเนี้ย พวกเราเคยให้ทานไว้ในกาลก่อนจึงได้มาเสวยสุขอยู่บนสวรรค์อย่างนี้ ส่วนคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวแล้วก็ด่าว่าสมณะพราหมณ์ทั้งหลาย ครั้นแตกกายทำลายขันธ์แล้วก็ย่อมไปหมกไหมอยู่ในนรกทนทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส สำหรับผู้ที่มีความสำรวมกายวาจาใจก็ดียินดีในการให้ทานแก่สมณะ เวลาแตกกายทำลายขันธ์แล้วก็ย่อมไปเกิดบนสวรรค์ ดูก่อนโกสิยะ ตัวเจ้านี้มีความตระหนี่ถี่เหนียวไม่เหมือนพวกเราทั้งห้าผู้เป็นต้นตระกูลของเจ้าเลย การที่พวกเราพากันมาที่นี่ก็โดยหวังประโยชน์แก่ตัวเจ้า คิดจะช่วยให้เจ้าพ้นจากนรกโดยแนะนำไม่ให้มีความตระหนี่ถี่เหนียวอีกต่อไป ขอให้เจ้าจงเข้าใจอย่างที่เราว่ามานี้เถอะ โกศยะเศรษฐีฟังอย่างนี้ก็มีความชัดเจนผ่องแผ้วในใจ อ๋อที่พวกท่านมากันเนี่ยก็ด้วยมุ่งหมายจะเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าโดยแท้เอาละ ข้าพเจ้ารู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะขอทำตามคำแนะนำของท่านทุกอย่างเลย ข้าพเจ้าจะละความตระหนี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ทำบาปสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วย จะไม่ตระหนี่หวงแหนสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอันขาด ถ้าข้าพเจ้ายังไม่ได้ให้ทานแล้ววันไหนแม้แต่น้ำข้าพเจ้าก็จะไม่ดื่ม ข้าพเจ้าจะให้ทานไปจนหมดทรัพย์สิ่งของแล้วข้าพเจ้าก็จะบวชเสีย ครั้นท้าวสักกะเทวราชทรมานโกศยะเศรษฐีให้สิ้นพยศหมดตระหนี่ รู้จักผลศีลผลทานจนยินดีตั้งมั่นอยู่ในการบำเพ็ญทานรักษาศีลอย่างนี้แล้ว ก็พาเทพบุตรทั้งสี่เสด็จกลับคืนสู่เทวโลก ส่วนโกศยะเศรษฐีนั้น ครั้นกลับจากป่าก็ กลับไปสู่เคหสถานของตัว เข้าไปขอพระบรมราชานุญาตต่อพระเจ้าพรหมทัต เพื่อจะสละทรัพย์ให้เป็นทานแก่มหาชนคนทั้งปวง เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วก็กลับไปประกาศให้มหาชนได้ทราบทั่วกันว่า อ้าวผู้ใดใครมีความปรารถนา จะได้ทรัพย์สมบัติจะมากจะน้อยเพียงไหนก็ตามไปขนเอาที่บ้านของข้าได้เลย พอคนทั้งหลายไปประชุมพร้อมกันแล้วก็ให้นายคลังเปิดคลังเสื้อผ้าเงินทองก็นำออกแจกจ่ายให้เป็นทานจนหมดสิ้น หลังจากนั้นโกศยะเศรษฐีก็ละเคหสถานออกไปบวชเป็นดาบสบำเพ็ญพรตพรหมจรรย์จวบจนอวสานแห่งชีวิตของตน การทำทานนั้นหนาคือจาคะ เสียสละเพื่อช่วยอำนวยหนุนผู้ขัดสนจนเหลือก็เจือจุนเพิ่มทานทุนไม่ละกรุณา บัณฑิตสรรเสริญทานการกุศล แต่พาลชนหามาตปรารถนาเขาเกลียดชังบุญทานการบูชาไม่เมตตาผู้ใดดอกใจพาล ถ้าคนใดใฝ่อยู่เป็นผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีจิตมิตรสมานถึงพงเผ่าเหล่ากอบริวารก็ชื่นบานปลื้มปลอบชอบฤดี ด้วยการให้เป็นผลเหมือนมนต์ขลัง คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจไม่หน่ายหนีให้ร่วมรักมักใคร่ผูกไมตรีเอาความดีตอบแทนแสนสบาย